สวัสดีค่ะคุณปู
สวัสดีค่ะกว้าง
ค่ะ วันนี้คุณปูมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
วันนี้ จะมาแชร์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็คือกรีนที่ช่วย
อ่า กรีนค่ะ
เกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า คือต้องบอกว่าช่วงนี้เป็น ชอบกินกาแฟกาแฟ lover แล้วก็
อ่า
แบบว่าเขาบอกว่าไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นม
อืม
ใช่ไหมเราก็กินกาแฟดำอเมริกาโน่เย็นหรือแบบ
อืม
อเมริกาโน่ร้อนซื้อกาแฟมา drip เองอย่างเงี้ยกาแฟสดมาทำเองอย่างนี้ แล้วทีนี้ผลข้างเคียงของการที่กินกาแฟเข้มๆก็คือว่า มันจะทำให้อุจจาระมันแข็งใช่ไหม
อืมค่ะ
อุจจาระมันแข็งแล้วก็เราต้องทานน้ำเยอะๆเพื่อที่จะให้มันขับถ่ายสะดวกแต่มีช่วงหนึ่งมันแบบโอ้มันแข็งมากเลยแล้วมันก็ถ่ายลำบาก
อ่า อืม ค่ะ
โอ้กาแฟก็อยากกิน
อืม
คือมันติดอ่ะ มันติดแล้วมันชอบกาแฟก็อยากกิน ถ้าไปกินอ่อนๆมันก็ไม่ใช่ ไม่ถึงไม่สุดอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
แล้วก็มันถ่ายลำบาก ปกติคือกินทานกรีนอยู่แล้วนะคะ ก็คือชีวิตปกติทานกรีนอยู่แล้ว
อืม
ไม่ได้ทุกวัน
ค่ะ
แต่ว่า แต่จะมีอยู่บนโต๊ะทำงานไว้หยิบกินตลอดนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนเริ่มมีปัญหาแล้วว่า สัญญาณมาว่าสัก2วันไม่ถ่ายเข้าวันที่3แล้วมันน่าจะมีปัญหาพี่ปูก็จะ
อืม
ทานตัวนี้เลยพร้อมกัน2ซอง2ซองนะคะแล้วก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทานน้ำตามเยอะๆเหมือนวันเนี้ยไม่ถ่ายนะคะ ก็วันเนี้ย ทานตัวเนี้ย2ซอง แล้วก็ทานน้ำตาม พรุ่งนี้เช้าตื่นมาเราก็ทานน้ำอีกมันก็ขับถ่ายสะดวก
อื
ขึ้นขับถ่ายสะดวกขึ้น
ม
มันเป็นปัญหาที่มันลำบากจริงๆ เพราะว่ากาแฟเราก็ชอบกินใช่ไหมคะแต่
เออเราก็ยังทานกาแฟอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่แต่
อืม
ก็ต้องลดแล้วแหละ รอกินกาแฟของบริษัทที่มันจะเป็นวีแกนแต่กิน2 ซองแก้วเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งข้อดีของกรีน คือถ้าใครรู้จัก เด็กที่แบบเขาจะมีตุ่ม เหมือนเวลาเขาเป็นแผลเขาจะมีแผลดำๆอะไรแบบเนี้ยที่คนแถวบ้านเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
น้ำเหลืองไม่ดี ก่อนที่พี่ปูจะรู้จักเจลเมื่อ7ปีที่แล้ว พี่ปูก็เป็นสาวขาลาย
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
พี่ปูเป็นคนตัวขาวเหลืองก็จริง แต่
ค่ะ
ขาจะมี เหมือน
อ๋อยิ่งขาวเราก็ยิ่งเห็นรอยเยอะเนาะ
ใช่ใช่มันจะเห็นว่าเป็นรอย
ค่ะ
มีจุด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 
ค่ะ อา
งี้คือขาลาย แต่ขาก็ขาวอยู่แต่มันไม่เนียน
มันลายมันไม่สวยอา
ใช่ แล้วก็พอทานเจลมาเรื่อยๆกรีนเนี่ยทานมาตลอดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เพิ่งสังเกตตัวเองเมื่อสัก3 ปีที่แล้วว่า ไอที่เคยขาที่มันเป็น
ลายๆ
ด่างๆดำๆมันไม่มีแล้ว
อา
มันโอเคขึ้นมันเนียนขึ้นอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็เวลาไปเจาะเลือด
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลเลือดมันก็ คือเลือดมันไม่หนืด
อืม
เลือดมันไม่หนืด เพราะว่าเราก็ดูแลตัวเองด้วยสารอาหารแบบเจลมา7
ค่ะ
ปีกว่าละนะคะ
ค่ะ
ก็คือประทับใจตัวกรีนก็คือช่วยในเรื่องขับถ่าย
ค่ะ ค่ะ
2ช่วยทำให้ระบบเลือดมันดีขึ้น เพราะว่าถ้าระบบเลือดไม่ดีขึ้น
อืม
ที่มันแสดงออกมาตรงขามันจะลายจะดำอะไรแบบนี้ไปสังเกตดูได้คนที่น้ำเหลืองไม่ดีขาเขาจะเป็นแผลแล้วมันจะไม่หาย แต่ตอนนี้ขาพี่ปูไม่ลายแล้วจ้า
อืม ค่ะ
โอเค
โอเค
มีแค่นี้ค่ะ
นะคะก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องของลำไส้นะคะแล้วก็เลือดหนืดนะคะก็สามารถนะคะทานกรีนได้เลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับเคสนี้ค่ะ